โอ้ยยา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  เออเปิ้นตัดสับระเบิดครับ อ่าไม่ธรรมดาครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับทีมงานเจ๊นุชนะครับ เปิดฤดูกาลแรกเลย ลมฝนกำลังมาครับโอ้โห ไม่น่ารอดครับ ลมแรงมากเลย อ่ะ เปิดฤดูกาลครับทีมงานเจ๊นุช บ่อเดิมครับ ห่างหายไปนานเลยครับงานดิน โอ้ ทางขึ้นบ่ออย่างชันน่ะ เห็นว่ามีม้าขาวมาวิ่งด้วยนะเนี่ยวันนี้เนี่ย โอ้ลมแรงมากครับ ท้ายระเบิดท้ายระเบิด น่าจะถมไกลพอสมควรครับ สวย สวัสดีครับผม โอ้เสียอิน วันนี้มาคันเดียวครับ ปกติก็มีรถสองคันเนี่ย ออมสินครับ เอ็น เค ร้อยสามสิบห้าครับ ทีเด็ดเสียตอง ทีมงานเจนุชครับ แห่งท่าสว่าง ก็น่าจะเป็นงานเที่ยวครับ โอ้ฝนมาแล้วครับลูก เอาแล้วครับ ละอองลงแล้ว ตรงนี้ก็สูบน้ำออก ออกตลอดเวลาครับเป็นแผงโซลาร์เซลล์สูบอยู่มุมนู้นครับ อ้าวฝนตกแล้วครับ เรียบร้อย อ่ะเต็มเรียบร้อยครับ พลังเดก้า โอ้อย่างชันเลยครับ ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับ เปิดคลิปปุ๊บฝนตกเลยโอ้โห เอาเดี๋ยวรอชมอีกคันหนึ่งครับรอชมม้าขาวก่อนคันหนึ่ง อ๋อ ตามกันมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาชมฝั่งนี้ดีกว่าครับ ทางขึ้นอย่างชันอะ ยาวไป ตอนเดียวครับ รถเท่าแก่ตองครับ โอ้ยยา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  อ่าเปิ้นตัดสับระเบิดครับ อ่าไม่ธรรมดาครับ เสียดายท่อไม่ลั่นครับแต่ท่อลั่นนี่โอ้โห ท่อตัวนี้เงียบมากนะแทบจะไม่ได้ยินเลยครับ แทบจะไม่ได้ยินเสียงท่อเลย เอาลุยครับ นี่ ปีนบ่อสบายๆครับ เอา สายเขียวครับ น่าจะรถจากอุวินตาลครับตัวนี้ ดินนี่เหลือ เหลือเยอะอยู่นะเนี่ยเห็นว่าจะเอาลงอีกชั้นหนึ่งครับ ดินขุดง่ายจัดอะ ไม่ค่อยแข็งนะ อ่ะเต็มเรียบร้อยครับ ว้านิ่มจัดอ่ะ ม้าขาวครับ ตกลงไม่ได้วิ่งข้าวแล้วมาวิ่งดินดีกว่าครับ ชมคันสุดท้ายกันแล้วกันครับเดี๋ยว ไปทำธุระต่อฝนก็จะตกแล้วครับช่วงนี้ ลมก็แรงจัดครับตอนนี้ ดูครับต้นไม้ โอ้ ครึ้มครับครึ้มรอบเลย ไป เย็บ ไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ